ครอบครัวตัวกิน สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
เอาละครับตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตลาดฟู้ดวิลล่าที่ป้าป๊าบอกไงไม่ไกลจากถนนพุทธมณฑลสาย 4เพราะว่าอยู่ในถนน
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์นะครับมาอีกประมาณ3ถนนก็ถึงแล้วมาสาย 4 สาย 2 ราชพฤกษ์นะครับเขาบอกว่าเจ้าแรกเลยมาถ่ายรายการเขาเพิ่งเปิดได้1 เดือนเองนะฮะแล้วก็เป็นสินค้าทั้งหมดที่เข้ามาขายในตลาดต้องคัดนะฮะเอาคัดเอาแบบว่ามีเกรด number one ในเกรดหนึ่งเท่านั้นนะฮะถึงจะมาขายที่นี่ได้นะครับแล้วก็ดูท่าทางของใหม่ๆสดๆอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับเราไปดูซิว่าวันนี้เราจะมีอะไรกินบ้างหิวยังครับ
อยู่ครับ
ถ้าหิวแล้วก็ต้อง
ไปหาอะไรอร่อยกินกัน
ดีมากครับจับมือครับโอเคหันไปเต้นลิงหน่อยหน่อยหน่อยโอ้ไม่ได้
สำหรับนักช็อปนักชิม คุณพ่อบ้านและแม่บ้านทั้งหลาย หากมองหาของดีมีคุณภาพ สดสะอาดอร่อยราคาไม่แพง ขอแนะนำให้มาที่นี่ครับฟู้ดวิลล่าตลาดสดแนวใหม่ สไตล์คนเมือง บนถนนราชพฤกษ์ฟู้ดวิลล่าเป็นตลาดสดที่เน้นในเรื่องคุณภาพสินค้า คัดแต่ของดีร้านอร่อย มารวมกันไว้ที่นี่มากมายหลายร้าน โดยจัดแบ่งเป็นโซน ทั้งของสดของแห้ง ผักผลไม้ food court และโซนอาหารแบบ take home และร้านค้าร้านอาหารอีกเพียบมาได้ทุกวันตั้งแต่เช้ายัน4 ทุ่ม ซึ่งการเดินทางนั้นหากมาจากถนนบรมราชชนนี ให้เลี้ยวเข้าถนนราชพฤกษ์ก็จะเห็นฟู้ดวิลล่าทางด้านขวามือเด่นตระหง่านชัดเจน
และที่สะดุดตาที่สุดครับท่านผู้ชมครับก็คือตอนนี้ผมมาเจอร้านที่เขียนลงท้ายคำว่าโพธารามด้วยสาคูข้าวเกรียบปากหม้อเต้าหู้ทอดโพธารามเคยได้ยินคำว่าจตุรงค์โพธารามไหมชื่อคล้ายๆกันเข้าไปดูหน่อยดีกว่าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน มันหมายความว่าไงเนี่ยโพธารามเนี่ย
เต้าหู้มาจากโพธารามเลย
เต้าหู้โพธารามโพธารามเขาเต้าหู้ดังมากเลยนะ
ดังมากค่ะ
ใช่
อร่อยมากค่ะ
สมัยก่อนบ้านผมอะจะไปรับเต้าหู้แล้วไปขายที่ตลาดนัดแล้วเต้าหู้ที่โพธารามเนี่ยรสชาติอร่อยที่สุด
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นเต้าหู้ดำ
มีค่ะเต้าหู้ดำเราก็มีค่ะค่ะ
ก็มีเหรอโอ้โหดีจังเลยสนใจไหมวันนี้สนใจนะฮะ
ชิมได้เลยค่ะชิม
อันนี้ใหม่ๆเลยนะจิ้มนะ
น้ำจิ้มเลยค่ะใช่ค่ะ
เอากินเปล่าๆมันจะอร่อยเหรอลูกอ๋อเป็นนิดนึงนะ รสชาติ
อร่อยไหมคะ
คิดถึงบ้านเกิด นี่หมูบ้านเกิดนี่ทอดไข่เห็นเลยนะ
ใช่ค่ะกำลังทอดอยู่นั่นนะคะ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับใหม่ๆเอี่ยมๆนะ
กดไลค์เป็นเปิดอยู่
รู้จักแฟรงก์เฟิร์ตด้วยเหรอ
รู้จักค่ะ
ยังไงลูกผมดังไม่ได้ท่านผู้ชม มีคนรู้จักชื่อโดยกดไลค์ด้วยนี่ เฮ้ยอร่อยเอาใช้ได้เลย
อร่อยไหมคะชาบีทานอีกค่ะ
คือ ต้นตำรับของเต้าหู้ทอดเนี่ยนะไม่รู้นะว่าคิดเองหรือเปล่าผมว่าโพธารามเนี่ยแต่ดั้งแต่เดิมผมโตมาจากผมก็กินเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอดใช่ค่ะ
ที่หลังวิกมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งวิกโพธารามวิกภูทวีนะ มันก็จะมีเต้าหู้ทอดที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็จำรสชาติได้เนี่ยคล้ายๆเลยอ๋อเต้าหู้ดำก็ขายเหรอ ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงคือเวลาคนกินเต้าหู้ดำก็ต้องไปที่โพธารามไปซื้อมาทิ้งเป็นแพ็คๆตอนนี้ไม่ต้องไปถึงแล้วนะมาที่ราชพฤกษ์นะฟู้ดวิลล่านี่มากินเต้าหู้ดำนะมาซื้อร้านนี้ได้เลยนะแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่สูงอายุไปนิด แต่ว่าแม่ค้าสูงอายุนะ คนท่าก็เก็บผักหม้อนะ
นี่สูงอายุไหม
คนย่างเขาเก็บผักหม้อหนักเขาอีกอ่ะ ป้าสวัสดีป้า สบายดีนะป้านะ สบายดีนะอ๋อทำไปเรื่อย
ลองชิมข้าวเกรี๊ยวของหม้อก็ดูนะคะ
ไหนขอรู้เกี่ยวหม้อหน่อยขอรู้เกี่ยวหม้อ
สาวครู ชิมเลยค่ะ
อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้บ้านผมนี่เนี่ย
ตลาดเรามีทุกอย่างค่ะ
นี่ลูกผมนี่ไงนะ
ชิมเลยลูก
คือเวลามันกินอะไรแล้วคนอยากกินตามอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างลูกรสชาติเป็นไง เยี่ยมมาก โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ หมูกรอบเนี่ยมันจะกรอบอยู่ได้นานเลยไม่ต้องกินไม่ต้องยังไงเปล่าๆได้เลย อันนี้แบบไม่จิ้มก็อร่อยเหมือนเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วอะ ไม่ต้องจิ้มเลยอันนี้ไม่ต้องจิ้มเลยแบบว่าแบบไม่จิ้ม ผมเคยกินหมูกรอบแบบไม่จิ้มก็ออกจืดๆนิดหน่อยแต่อันนี้มันรสชาติมันเหมือนกับว่าเขาปรุงมาที่เรียบร้อยแล้ว คนเริ่มเยอะแล้วอย่างนี้คนเริ่มเยอะแล้วเชิญครับหมูกรอบร้านนี้ข้าวหมูแดงร้านนี้มาร้านนี้แม่ค้าหน้าตาอย่างนี้แวะมาได้เลยนะครับ ไต้หีชลบุรีมันคืออะไรอ่ะ
ภัตตาคารใต้ยีชลบุรีค่ะ
เอามาชิมหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรชิมบ้าง
ได้นี่เลยหอยจ้อเอาเลยครับ
เป็นแบบมาจากภัตตาคารเลยนะอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ของพวกนี้นะเวลามาจากภัตตาคาร มันต้องเนื้อแน่นๆเอาแบบนี้เอาแบบง่ายๆเลยจิ้มง่ายๆเลย
ปูบ้างปู ร้อนใช่ไหมลูก ฟิน
หอยจ้อ หอยจ้อใช้ได้เลยหอยจ้อ
จีบนี่ฟินมาก
อากินขนมจีบกินมาก
ฟินมากกินทั้งลูกเลยนะ
จริงแบบบ้าเดี๋ยวก็ที่เก็บทองไว้กินอย่างอื่นบ้างใจเย็นฉีก
ต้องกินทั้งลูกแล้วมันจะฟิน เนาะน้องแฟรงค์
อัน นี่รู้จักอีกเหรอ
ฟินเปล่า ไปกินด้วยเด็ก สุดยอด
มีอะไรหลายอย่างข้างใน อะไรคะเนี่ย
ขนมค่ะ XEXX ค่ะก็ฮ่องกงค่ะ
แม่ค้าพ่อค้าที่นี่ทำไมมันดูหน้าตาดีๆสดชื่นอะไรอะเพราะอะไร
คัดมาแล้ว
คัดมาแล้วเหรอ
คัดทั้งขนมคัดทั้งหน้าตา
คัดจากเข่งมาใส่ตะกร้า
ค่ะ ชิมดูค่ะ
ลองดูเขาเรียกขนมอะไรนะ
โกโก้ฮ่องกงค่ะ
แม่เคยเห็น
ค่ะ
เป็นขนมฮ่องกงที่เคยเวลาเราไปฮ่องกงเราก็จะเห็นขนมอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆแต่เนี้ยมาขายในเมืองไทยแล้วก็ร้านเขาก็อยู่ในตลาดฟู้ดวิลล่านี่แหละก็เพราะฉะนั้นแล้วแวะมาหาเขาได้นะฮะแบบนี้นะฮะขนมฮ่องกง ปลาทูต้มเค็มถูกไหมแต่เดิมทีขายอยู่ที่ไหนเนี่ย
ออกตามงานเมืองทอง
ออกทำงานเมืองทองอะไร
ใช่ครับเป็นของโอท็อปสมุทรสาคร
เป็นของโอท็อปสมุทรสาคร แต่ขอชิมนิดนึงเอาช้อนมา รสชาติของน้ำต้มเค็มไอ้แค่ปลาทูเนี่ยมันเหมือนกันเพียงแต่สดใหม่ปลาทูเก่าปลาทูใหม่ปลาทูขึ้นจากมหาชัยขึ้นจากอะไรอันนี้ที่ไหนนะ มหาชัยนะแต่ว่าไอ้ต้มเค็มเนี่ยต้องฝีมือด้วยนะครับ เนี่ยสามารถเอาไปกินกับข้าวได้เลยขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
50 บาท 40 บาท
ว่า อย่างนี้เท่าไหร่ อย่างนี้50อย่างนี้40ไปเบิดแล้วเราเวลาซื้อไปเนี่ยเขาจะให้กล่องนี้ไปเลยเหรอ
ต้องเพิ่มค่ากล่องของเขาเว็บได้
อ๋อเพื่อจะเข้าเว็บได้จัดการเอาอันนี้เลยอันนี้ใส่กล่องมาเลยอันนี้ซื้อต่างหากเลยนะครับอันนี้ซื้อต่างหากเลยเพราะว่าเวลาเจออะไรที่น่าสนใจก็จะซื้อต่างหากไปเพื่อไปเวฟแล้วไปกินในวันต่อไป ได้เรื่อยๆนะ มีสิ่งหนึ่งที่แปลกมากเลย
ไข่
อันนี้อะไรอ่ะไข่อะไรอ่ะ
ไข่เค็มเยี่ยวมา
ไข่เค็มเยี่ยวม้าแล้วทำไมมันสีอย่างเงี้ย นี่ ไข่เค็มเยี่ยวม้า ดูสีก็ดิ สีน่าซื้อทานอ่ะ
ใครเป็นคนคิดนะคะ
ใครเป็นคนคิดเนี่ย คิดเองเหรอคนเดินสะดุดตาเลยอ่ะ
และแม้ลมฝนพัดจน
ให้หลานไปทาน
โอ้โหขอบคุณเขาอย่างขอบคุณอย่างขอบคุณมากขอให้ขายดีๆเนี่ยแวะมาร้านเขาหน่อยบัวนินจา หมายความว่าไง
เอาคนออกแบบอยู่ไหนลูก
บัวนินจาหมายความว่าไงบัวนินจาขึ้นมาดูหน้าหน่อยดิลูกสาวเป็นคน ออกแบบป้ายแล้วก็ชื่อร้านว่าบัวนินจา นี่เหรอคนนี้เหรอบัวนินจา อายุเท่าไหร่ นี่เขามีลูกชายนะ เขามีลูกชายนะ ขอเบอร์โทรกันไว้สิ
เอาใส่ถุงให้พี่เขาหน่อยลูก
โอเคได้เดี๋ยวเอาไปอย่างนี้เลยเอาไปอย่างนี้เลย
อ๋อ
ขอบคุณมากบัวนินจาจ้า
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีค่ะนี่ขายอะไรเนี่ยนี้
น้ำเงี้ยว
มีกินน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเจ้า
เอามาชิมหน่อยสิมันเป็นยังไงรสชาติอ่ะไหนขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อย
ได้เจ้า
เผ็ดเปล่า
ฮะ เผ็ดดูท่าทางเผ็ดแน่ ฝีมืออร่อยมากนี่แล้วอ่องพริกอ่องนี่กินกับอะไร
กินกับข้าวนึ่งกัน
กินกับข้าวนึ่งทั่วไป แต่ถ้าขนมจีนนั้นต้องกินกับน้ำเงี้ยว
เจ้า
แล้วก็ฝากครับพริกอ่องมาให้ขอบคุณมากอันนี้อะไรครับ
ร้านนี้เขาให้มา
ขอบคุณมากขอบคุณเขายัง ขอบคุณเขาอะไรเนี่ยอะไร
นะคะสตอดองแล้วก็กุ้งส้มของที่บ้านทำเอง
สตอดอง
แล้วก็
แล้วก็กุ้งส้ม แวะมาสองร้านติดกันเลยใจดีทั้งคู่ โอ้โหฝั่งนี้เขาอีกแล้ว คือเขาเรียกอะไร
ทองม้วนสดค่ะ
ทองม้วนสด
ลองชิมดูก่อน
ลองผมกินบ่อยผมรู้รสชาติเป็นไง
ได้ไหมครับ โอเคเจ้า
นี่ก็ทำอยู่ที่ร้านหน้าร้านเลยนี่
อันนี้ลูกสาวทำเจ้า
แล้วลูกสาวสวยกว่าแม่อีกอะ
ต้องลูกสาวงามกว่า
มันก็ต้องลูกสาวสวยกว่าแม่
ใช่ไม่งั้นก็แย่เนาะ
แล้วแม่สวยกว่าลูกสาวลูกสาวก็แย่แล้วทำไมหนูทำเป็นอ่ะ
วันนี้บอกขนมหวานนะคะ
หนูจบอะไรมาชอบทำขนมหวานหนูทำไม
จบบริหารโรงแรมค่ะ
บริหารโรงแรมแล้วหนูทำมาอยู่ๆมาทำขนมอะไรนะลูก มาทำขนมหวาน
ใช่เขาบอกว่าทำแล้วจะได้เงินดีแล้วรวยๆค่ะทองม้วน
อ๋อทองม้วนไง ขอบคุณค่ะ ไหนมีอะไรกาแฟอะไรให้รับประทาน
ชาไทยค่ะ
กาแฟโบราณกาแฟสดทั้งโบราณและปัจจุบันมีหมด
มีหมดค่ะคุณพ่อทำมาตั้งแต่โบราณเลยค่ะ
ถุงเลยครับหยิบถุงกาแฟให้ดูหน่อย กาแฟโบราณต้องมีถุงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสมัยก่อนที่เราเคยกินกันเวลาเขาจะม้วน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 แล้วก็บีบใส่ในถ้วยใส่ถ้วยแล้วก็เอานมหยอดหรือน้ำตาลใส่แต่ถ้าปัจจุบันเป็นกาแฟสดแบบนี้ก็ต้องเป็นเครื่องบด
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นโบราณเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โบราณก็เป็นยังไง
เราชักเสร็จเราก็จะไว้ในหม้ออย่างนี้เพื่อที่ให้มันความเข้มความหอมของความเป็นโบราณ
ให้มันอยู่ในนี้
ใช่
ให้มันอยู่ในถ้วยให้มันอยู่ในกาแบบนั้นนะมาเดินร้อนๆๆเงี้ยนะแวะเข้ามาชาเย็นของแม่ค้าคนนี้นะ
ค่ะ
กินอย่างนี้มันต้องกินเบลนี่ควบคู่ด้วยมีเอามาสักชิ้นหนึ่งไหมไปมานี่เร็ว นี่ทำเองเลย
ใช่ค่ะทำเองเลยค่ะเป็นเนื้อช็อกโกแลตฝัดเลยค่ะ
พี่บอกเลยนะ ลูกสาวชอบกินมาก เอาละต่อไปเป็นช่วงที่ทุกคนรอช่วงนี้นะฮะอยากทำแบบเนี้ยอยากทำบราวนี่ลูกสาวผมก็ทำเป็นนะฮะเป็นช่วงอะไรคะ
ช่วงเฟิร์นฟาสต์ฟู้ดค่ะ
ขอโทษครับ ตัวเอง